ตอนนี้ยางมันอ่อนอีกแล้ว เดี๋ยวจะเติมด้วยปั๊มลมพกพาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาตั้งค่าก่อนนะครับ เราก็มาเปิดเครื่องนะครับ กดที่รูปตัว R นะครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งโหมดไปที่ PSI นะครับผม กดที่รูปตัว R นะ เลือกไปที่ PSI นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ตั้งแรงดันนะครับผม ผมจะตั้งไปที่ 20 แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาจุกลมนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย ตอนนี้ผมก็เอาจุกเติมลมใส่ไปแล้วนะครับผม ตอนนี้เนี่ยแรงดันลมนะอยู่ที่ 9.0 psi นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเข้าไปประมาณ 20 psi นะครับ ก็กดไกได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวเครื่องทำงานนะครับผม เดี๋ยวพอถึงระดับเขาเนี่ยเขาก็จะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ แค่นี้เองนะครับผม เสร็จแล้ว ไหนๆก็เติมลมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเติมล้อหน้าด้วยนะ ตอนนี้ล้อหน้าก็เหลือแค่ 7 psi เองนะครับผม ก็จะเติมเข้าไป 20 เหมือนกันนะครับ ก็กด